สวัสดีค่ะ พบกับป้าตุ๊อีกเช่นเคยนะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ หรือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ดอกใหญ่ดอกตึมเลยค่ะ สีเหลืองสวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกเขาจะใหญ่แล้วก็ดอกทนมากเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าตุ๊พาไปทำนะคะ ค่ะ มาดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊เลยนะคะ ก็จะมีผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตแล้วนะคะ เขาจะเร่งดอกนะคะ ทำให้ดอกสีสันสดใสค่ะ แล้วก็มีนมจืดค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ขั้วดอกแข็งแรง เร่งดอก ดอกไม่ร่วงง่ายนะคะ สีสวยทนนานค่ะ แล้วก็มีน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวจะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ มีใบที่สวยเลยล่ะค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกัน อันนี้เราจะทำหัวเชื้อเขาก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำซาวข้าว นี่เลยค่ะ 1 แก้ว น้ำก็ประมาณ 1 ลิตรนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นมจืดกล่องนึงเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักนะคะ ทำเสร็จเราก็ไปลดได้เลยค่ะ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรา1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่เลย เราก็คนส่วนผสมลงไปเลยนะคะ เราไม่ได้นำตัวนี้ไปลดเลยนะคะเราต้องไปผสมน้ำอีกค่ะ นี่คือหัวเชื้อของเรานะคะ นี่คนส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ป้าตุ๊ก็จะตักประมาณครึ่งแก้วค่ะ ครึ่งแก้วนี้เลยนะคะ ผสมน้ำลงไปประมาณ10 ลิตรค่ะ นี่ค่ะครึ่งแก้วผสมน้ำ10 ลิตรนะคะ เทลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ ตักใส่บัวของเราเลยนะคะ ไปลดกันเลย ตักใส่บัวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปลดคุณนายตื่นสายเราเลยนะคะ ตามไปดูป้าตุ๊เลยค่ะ ก็จะใช้ ปุ๋ยน้ำสูตรของป้าตุ๊ที่ทำนะคะ มาลดเลยค่ะ ดอกเขาจะอยู่นานอยู่ทนมากเลยนะคะ ดอกใหญ่ สีสวยเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆลองไปทำปุ๋ยน้ำสูตรที่ป้าตุ๊ทำนะคะ ดอกเขาจะใหญ่แล้วก็อยู่ทนอยู่นานเลยค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ